มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลยล่ะ หมดปีหลังก็พังทลาย นายื้อเลยล่ะค่ะตอนนี้หูเลยไปนายื้อแห้ง ไม่ได้เช็คโทรศัพท์ไม่ได้เช็คอันนี้เลย เยอะ มีดอกไม้ได้ปะนี้ค่ะ ยิ้มหน่อยนะ เอามาคนละเพลงบอก นี่นะคะมาอะไร อะ Happy Birthday จากแม่ดานะคะ มีความสุขมากๆนะครับ จากแม่ดานะคะอันนี้ก็แม่ดาเอามาให้นะคะใช่แม่ดาฟ้าประตูลุกขึ้นแล้ว นะดีนะผู้เดียวพี่น้องคะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ เตยลาเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมาลัยจากคุณพ่อเอ้ยจากแม่ดานะคะแม่ดาห้าร้อยคะแนนนะคะแล้วก็ อ่านะคะพี่น้องคะ พ่อคำทรนะคะคุณพ่อคำทรไลฟ์สดมาขึ้นนะคะแล้วก็พ่อกฤษนะคะนี่ค่ะพ่อกฤษห้าร้อยคะแนนนะคะขอบพระคุณพ่ออ่าพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ฮักและเมตตาอีหลานะคะจะขออนุญาตเขาเพิ่น เลี้ยวบัง อันเพลงสุดท้ายเลี้ยวบังหนากันนะพ่อยพ่อย พ่อย แทดแทดแทด ขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ ลืมถอดหางก่อนเขาในเต็นท์ ก่อนเขาล็อก อัน มาหันก็เอา ไปให้พี่กาฟิวแล้วนะคะ วันเกิดเพื่อนแม่ดาฝากมาให้ ฝากมาให้อีกสี่ร้อยคะแนน ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ดานะคะ พี่น้องคะ ที่หาแล้วก็เมตตาแล้วก็เอ็นดูอีลานะคะ ขอคำถอน หัวหักหัวแน่เลย วันนี้เราเดินทางค่ะ เดินทางกันทั้งคืนแล้ว ใช่ใช่ เดี๋ยวเตรียมอันเตรียมตัวกันนะคะ บรรยากาศเก็บเสร็จแล้วนะคะนี่พี่น้องค่ะพี่ตาเก็บของแล้วแล้ว มีคนกำลังพากันทยอย เก็บของนะคะ แล้วบัดอีลาก็สิไปอาบน้ำนะคะ พี่น้องคะสิไปอาบน้ำอยู่วัด มาเอาของก่อนไปอาบน้ำก่อน ที่จริงเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปไปไว้บนรถบัสนะคะ ล้างก่อน อันนี้น้ำเกลือแร่ ไปค่ะเดินทางไปได้ ไปอาบน้ำอยู่วัดนะคะ อีกทางด้านหนึ่งของเวทีกำลังพากันเมียน กำลังเก็บจอนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บจอ เจอกันเกาะลอยศรีราชาค่ะ พี่น้องค่ะ ชลบุรี น่าจะฮอดเดึกอยู่ดอกมื้อนี้ คิดว่านะคะ ไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็สิเตรียมตัวพากันไปงานต่อไปค่ะ พ่อเพิ่นถามนะคะ กล่องคือสั่นแท้ อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมากินกระเตียวกันนะคะ สั่งเสร็จแล้ว นี่ หมี่ขาว มานั่งกินผู้เดียวแบบชิวๆนะคะ ก็จะพากันอาบน้ำอีหลาอาบแล้วแล้ว ว้าย ไงลังสิโตอีก มันเป็นย้อนพื้นหรือว่าเป็นย้อนหยัง ไงฟังดีกว่า ครับ ย้ายฝั่งมาทางนี้ดีกว่านะคะ เก้าอี้มันโงยอ่ะ นะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ มามาโซยก๋วยเตี๋ยวกัน แม่ไก่อยู่ไสบ่ฮู้นะคะ น่าจะอาบน้ำอยู่มั้ง แต่พาปาพาดาอีลาหิวข้าวมากเลยนะคะ ขออนุญาตมากิน กระเตียวกระเตียว <coughs> แล้วก็จะเดินทางไปชลบุรีเลยนะคะ นี่ไงพี่ฮาร์ดบีทก๋วยเตี๋ยว ไม่รู้ค่ะพันโทรหาเราเลย พี่กำลังโทรบ่กินก่อนนะครับ โอ้ย โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้กะ <coughs> ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official น้ำแน่ด้วยค่ะเด้อจะขออนุญาตกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ นะคะ กินแล้วแล้วก็สิไปนอน ทั้งรถบัสนะคะ นี่ราคาข้าวเช้าก๋วยเตี๋ยว This is breakfast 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 นะคะ สำเนียงบ่ถือว่าเป็นหยังนะคะ accent อีสานนี่ล่ะ breakfast อืมลืมคำศัพท์ไปในหัวเบิดแล้วนะคะ ลืมไปเบิดแล้วตอนนี้ โอเคค่ะพอๆกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะอัพลงบ่อยๆนะคะ